วิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูอ้อมนะคะคณิตศาสตร์น่ารู้วันนี้นะคะคุณครูอ้อมจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างรูปวงกลมนะคะอุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องมีนะคะวันนี้ที่เราจะต้องใช้กันก็คือวงเวียนกับไม้บรรทัดนะคะเมื่อนักเรียนเตรียมอุปกรณ์พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะสวัสดีค่ะน้องๆหลังจากที่น้องๆได้เรียนเรื่องส่วนประกอบต่างๆของรูปวงกลมกันแล้ววันนี้จอยกับปุ๊ก จะพาน้องๆไปเรียนวิธีการสร้างรูปวงกลมขนาดต่างๆกันโดยใช้วงเวียนค่ะเราไปพบกับจอยกับปุ๊กกันเลยค่ะสวัสดีจ๊ะปุ๊กทำกันบ้านเสร็จหรือยังจ๊ะเสร็จแล้วจ้าจอยล่ะเราก็เสร็จแล้วจ้าอืมปุ๊กจ๊ะจำที่เราเคยพูดถึงเรื่องวงกลมกันได้ไหม วันที่จอยไปทำกันบ้านที่บ้านเราใช่ไหมมีอะไรหรอจ๊ะโป๊กรู้ไหมว่าเราสามารถสร้างรูปวงกลมขนาดต่างๆได้ด้วยนะโดยเราจะใช้วงเวียนในการสร้างรูปวงกลมจ้าใช่แล้วจ้าถ้าอย่างนั้นเรามาสร้างรูปวงกลมโดยใช้วงเวียนกันเถอะได้จ้าแต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนส่วนประกอบต่างๆของรูปวงกลมกันนะจ้า วงกลมประกอบด้วยจุดศูนย์กลางคือจุดคงที่ที่อยู่ศูนย์กลางของวงกลมและอยู่ห่างจากเส้นรอบวงเป็นระยะคงที่เส้นรอบวงคือเส้นโค้งที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันตลอดเส้นรัศมีคือส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายจุดหนึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมและจุดปลายอีกจุดหนึ่งอยู่บนเส้นรอบวงเส้นผ่านศูนย์กลาง คือส่วนของเส้นตรงที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางและมีจุดปลายทั้งสองอยู่บนเส้นรอบวงจ้าและการเรียกชื่อรูปวงกลมอาจเรียกตามชื่อจุดศูนย์กลางเช่นรูปวงกลมที่มีจุด A เป็นจุดศูนย์กลางเรียกว่ารูปวงกลม A เมื่อเรารู้ว่าส่วนประกอบของวงกลมมีอะไรบ้างการสร้างรูปวงกลมก็ไม่ยากแล้วจ้ะ การสร้างรูวงกลมโดยใช้วงเวียนมีขั้นตอนดังนี้ขั้นที่1นึ่กำหนดจุดศูนย์กลางของวงกลมในที่นี้กำหนดให้เป็น A ขั้นที่2องกางวงเวียนตามรัศมีที่ต้องการโดยเทียบความยาวของรัศมีกับไม้บรรทัดขั้นที่3กดปลายเหล็กแหลมที่จุด A ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางแล้วเขียนรูวงกลมโดยรอยดินสอที่เกิดจากวงเวียนเรียกว่า เส้นรอบวงเรามาลองดูตัวอย่างกันดีกว่านะจ๊ะตัวอย่างที่1จงสร้างวงกลมที่มีรัศมียาว2เซนติเมตรโดยใช้วงเวียนวิธีทำรรขั้นที่1เราต้องกำหนดจุดศูนย์กลางก่อนโดยกำหนดให้เป็นจุด A ขั้นที่2 เพื่อสร้างวงกลมรัศมียาว2เซนติเมตรจึงกางวงเวียนให้ปลายเหล็กแหลมกับปลายดินสอห่างกัน2เซนติเมตรจากนั้นขั้นที่3ใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางโดยกดปลายแหลมของวงเวียนที่จุด A แล้วเขียนรูปวงกลมจ้าถ้าเราไม่รู้ว่ารัศมีคืออะไรละจ๊ะถ้าเรารู้แต่เส้นผ่านศูนย์กลางเราจะสร้างรูปวงกลมได้ไหม ได้สิปุ๊กจากที่เรารู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างรัศมีและเส้นผ่านศูนย์กลางคือรัศมียาวเป็นครึ่งหนึ่งของความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางหรือเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเป็นสองเท่าของความยาวรัศมีดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเส้นผ่านศูนย์กลางคือเท่าใดเราก็สามารถหารัศมีได้ โดยการนําความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางหารด้วยสองจ้ามาลองดูตัวอย่างกันนะจงสร้างวงกลมให้เส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง AC ที่กําหนดให้พร้อมตั้งชื่อจุดศูนย์กลางและเส้นผ่านศูนย์กลางวิธีทำขั้นที่1วัดความยาวของส่วนของเส้นตรง AC และแบ่งครึ่งความยาวที่วัดได้โดยหารด้วย2ขั้นที่2กําเนิดจุด B เป็นจุดศูนย์กลางขั้นที่3กลางวงเวียนรัศมียาวเท่ากับครึ่งหนึ่งของความยาวของส่วนของเส้นตรง AC ที่คํานวณได้ในขั้นที่1เนื่องจากรัศมียาวเป็นครึ่งหนึ่งของความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางขั้นที่4ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนรูปวงกลมคือให้ปลายแหลมของวงเวียนอยู่ที่จุด B แล้วเขียนรูปวงกลมลองดูตัวอย่างอีกข้อนะจ๊ะจงสร้างรูปวงกลมที่มี D เป็นจุดศูนย์กลางรัศมียาว3เซนติเมตรให้ปุ๊กลองทำดูนะได้จ้าวิธีทำขั้นที่หนึ่หนดจุด D เป็นจุดศูนย์กลางขั้นที่สองกางวงเวียนรัศมียาว3เซนติเมตร ขั้นที่3ใช้จุดดีเป็นจุดศูนย์กลางโดยกดปลายแหลมของวงเวียนที่จุดดีแล้วเขียนรูปวงกลมจ้าและตัวอย่างนี้ลราจะปก๊กสร้างรูปวงกลมที่มีส่วนของเส้นตรง AE เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางยาว6เซนติเมตร ขั้นที่1เราต้องกำหนดจุดศูนย์กลางโดยจะกำหนดจุด C เป็นจุดศูนย์กลางจากโจทย์รูปวงกลมที่จะสร้างกำหนดว่าเส้นผ่านศูนย์กลางยาว6เซนติเมตรเนื่องจากเส้นผ่านศูนย์กลางยาว6เซนติเมตรดังนั้นจึงหาความยาวของรัศมีโดยการนำ2ไปหารความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางจะได้รัศมีคือ3เซนติเมตรขั้นที่สองกางวงเวียนรัศมี3เซนติเมตร ขั้นที่3ใช้จุด C เป็นจุดศูนย์กลาง้ดยกดปลายแหลมของวงเวียนที่จุด C แล้วเขียนรูปวงกลมขั้นที่4ลากเส้นผ่านศูนย์กลางจะได้ส่วนของเส้นตรง AE ยาว6เซนติเมตรจ้าจากตัวอย่างทั้งหมดที่ยกมาจะเห็นว่าระยะห่างระหว่างปลายเหล็กแหลมและปลายดินสอเท่ากับความยาวรัศมีใช่ไหม ใช่แล้วจ้านั่นเพราะว่าการสร้างรูปวงกลมให้มีขนาดตามความต้องการจะต้องให้ปลายเหล็กแหลมและปลายดินสอของวงเวียนมีระยะห่างเท่ากับความยาวของรัศมีจ้าระว่าตอนนี้พักให้เพื่อนๆไปทำกิจกรรมเรื่องการสร้างวงกลมกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกที ให้น้องๆเรียงลำดับขั้นตอนของการสร้างรูปวงกลมต่อไปนี้ค่ะข้อที่1รูปวงกลมรัศมี1เซนติเมตรมี A เป็นจุดศูนย์กลางเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกิจกรรมที่เพื่อนๆได้ทำนั้นช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องการสร้างรูปวงกลมมากขึ้นใช่ไหมคะอย่างนั้นเรามาสรุปเรื่องนี้กันค่ะ ถ้าเรารู้รัศมีเราสามารถสร้างรูปวงกลมได้ดังนี้ขั้นที่หนึ่กำหนดจุดศูนย์กลางของวงกลมในที่นี้กําหนดให้เป็น A ขั้นที่ 2. องกางวงเวียนตามรัศมีที่ต้องการโดยเทียบความยาวของรัศมีกับไม้บรรทัดขั้นที่สกดปลายเหล็กแหลมที่จุด A ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางและเขียนรูปวงกลมโดยรอยดินสอที่เกิดจากวงเวียนเรียกว่า เส้นรอบวงจ้าใช่แล้วจ้าและในกรณีที่เราไม่รู้รัศมีแต่รู้ความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางเราสามารถสร้างวงกลมได้ดังนี้ขั้นที่หนึ่งวัดความยาวของส่วนของเส้นตรง AC เท่ากับความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางที่กำหนด ขั้นที่2กํกำหนดจุดศูนย์กลาง B ไว้บนส่วนของเส้นตรง AC ขั้นที่3กลางวงเวียนรัศมียาวเท่ากับครึ่งหนึ่งของความยาวของส่วนของเส้นตรง AC ที่คำนวณได้ในขั้นตอนที่1ขั้นที่4ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางเขียนรูปวงกลมแต่ในกรณีที่จอดให้สร้างรูปวงกลมโดยใช้เส้นผ่านศูนย์กลางที่กำหนดมาให้ จะลดขั้นตอนที่5ในการลากเส้นผ่านศูนย์กลางออกไปจ้ะใช่เดียวตอนข้อไหนกันแน่ให้น้องๆพิจารณาโจทย์ต่อไปนี้แล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องข้อที่หนึ่งจากรูป ต้องการวงเวียนให้มีรัศมีเท่าไหร่จึงจะได้รูปวงกลมตามที่กำหนดเพื่อนๆสามารถสร้างรูปวงกลมโดยใช้วงเวียนกันแล้วใช่ไหมคะไม่ยากเลยใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้ถ้าอย่างนั้นเราสองคนลาเพื่อนๆตรงนี้เลยแล้วกันค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ จากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอแล้วนะคะเราก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนทำเป็นแบบฝึกหัดที่8.3นะคะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด6ข้อนะคะนักเรียนเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมและเริ่มลงมือได้เลยค่ะ